Welcome to The4Sharers
ขออนุญาตในการแมะคนไข้นะคะ ขอทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
เพราะว่า สองข้างเราไม่เหมือนกันเนาะ
EP ที่แล้วเราให้คุณหมอแมะแต่ละคนกันแล้วนะ ส่วน EP นี้มาดูกันว่าผลของการแมะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากเราก่อนเลยเนาะ สุขภาพโดยรวมโอเคมากๆเลย แต่บังเอิญคุณหมอพูดมาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องฝ้ากระบนใบหน้านั่นเองว่าการ แพทย์แผนจีนก็สามารถรักษาได้เหมือนกัน มี2อันก็คือว่าฝังเข็มหรือจะทำกัวซานั่นเอง แต่เราเลือกกัวซาเพราะว่ามันไม่ hardcore มากสำหรับเรา เราจะพาไปดูว่ากัวซาทำยังไงนะ
กัวซา คือการใช้อุปกรณ์ที่ทำมาจากหิน มากดและขูดตามจุดต่างๆตามศาสตร์แผนจีน ช่วยในการกระตุ้นไหลเวียนเลือดและน้ำเหลือง ทำให้ผิวหน้าได้รับออกซิเจน ช่วยกระชับรูขุมขน ลดรอยดำ ลดเลือนริ้วรอย และทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์มีออร่า แต่ก็ควรทำเพียงสัปดาห์ละครั้ง และไม่ควรทำบ่อยเกินไป เพื่อให้ผิวหน้ามีการพักบ้าง
ส่วนของเจนเนี่ยโดยทั่วไปก็คือไม่มีอะไรแต่มันมีติดนิดนึงตรงเรื่องนอนไม่ค่อยหลับเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำที่เป็นยาจีนมาให้กินนี่ซึ่งก็คือมีเป็นช่องๆแบ่งเป็น กล่องละ6ช่องซึ่งกินเช้าเย็นเช้าเย็นทั้งหมด6วันซึ่งมันก็ง่ายมากมันเป็นผงเพราะฉะนั้นก็คือแค่เทลงแก้วเติมน้ำร้อนก็สามารถกินได้เลย
ยาสมุนไพรจีนมีฤทธิ์และรสชาติที่แตกต่างกัน ที่มาเจีย หลังจากกินยาไปแล้ว 6 วัน คุณหมอจะนัดมาเจอ เพื่อปรับยาให้เข้ากับอาการ และถ้ายาขมเกินไป คุณหมอก็แอบกระซิบมาว่า สามารถปรับรสชาติให้หวานขึ้น ได้โดยส่วนผสมของหล่อฮังก้วย
ส่วนเราสองคนนั้นนะโชคดีมากก็ไม่เจอโรคร้ายอะไรใดๆ
ใช่ เราสองคนก็เลยเลือกที่จะลองเปิดโลกนะ ทดลองศาสตร์ใหม่ๆ วันนี้เราเลือกที่จะครอบแก้วกัน เพื่อที่จะปรับสมดุลร่างกาย เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าวิธีการครอบแก้วเป็นยังไง แล้วพวกเราสองคนชอบไหมหลังจากที่ได้ทำแล้ว
การครอบแก้วเป็นการใช้แก้ว ถ้วยหรือกระบอกไม้ไผ่มาลนไฟให้ร้อน และนำมาวางครอบตามเส้นลมปราณบนร่างกาย ซึ่งจะมีแรงดูดจากสุญญากาศ จะทำให้เกิดเลือดคั่งขึ้นในบริเวณนั้น เป็นการช่วยกระตุ้นเลือดลม ปรับสมดุลร่างกายเพื่อคลายกล้ามเนื้อและลดอาการปวดเมื่อย สีของรอยครอบแก้วจะบ่งบอกถึงอาการปวดที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน ลองสังเกตกันดู
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาเจียทีรูม
หลังจากเราตรวจเสร็จแล้วนะ เราสามารถสั่งเครื่องดื่มเย็นๆนะ มาดื่มให้ชื่นใจพร้อมกับดูวิวต้นไผ่สวยๆตรงนี้ได้เลย
ใช่เลย แล้วแถมยังมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมาก มีทั้งชา มีทั้งกาแฟด้วยนะ
ใช่ และที่สำคัญนะรสชาติความหวานของเขาเนี่ยมาจากสมุนไพรจีน มีเติมน้ำตาลแล้วก็ศูนย์แคลด้วย
Healthy มากๆ เหมาะกับสาวๆ อย่างพวกเราเลย
ใช่งั้นเราไปชิมกันดีกว่าโอเค
ชิมกันดีกว่า
ชื่นใจอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
ชนชนชน
หลังจากที่พวกเราสี่คนได้ทำการรักษาไปในวันนี้เรียบร้อยแล้วสบายตัวมากเลยใช่ไหมสาวๆ
ใช่จ้า
ใช่ และฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาลองกันกับทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือแพทย์แผนจีนนั่นเอง
ที่นี่เลยมาเจียคลินิกซอยรามอินทรา58 ซึ่งมาง่ายมาก ๆ และที่จอดรถก็มีให้เหลือเฟือ
ใช่มาที่เดียวนะ
ได้เลย
สามารถรักษาได้หลายโรคไม่ว่าจะเรื่องการปรับสมดุลร่างกาย เรื่องแก้ผมหงอก เรื่องเพิ่มความสูงในวัยเด็ก หรือว่าอาจจะทำความสวยความงามบนใบหน้าเราก็ได้เช่นเดียวกัน
และที่สำคัญในวันนี้ก็คือ
สิทธิพิเศษสำหรับ The4Sharers แค่คุณบอกมาจาก The4Sharers คุณก็จะได้แผ่นแปะเมล็ดผักกาด
โอ้
ซึ่งเอาไว้ใช้ลดความอ้วน
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
ว้าว แล้วได้ถึงเมื่อไหร่คะ
ได้ถึง 31 ธันวาคมหรือสิ้นปีนี้นั่นเอง
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเรา The4Sharers วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บา
บ๊ายบาย
ย